สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีท่านสมาชิกและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้พี่ช้างจะมาลงเด่นล่างนะคะท่านผู้ชม มาก่อนอื่นมาอ่านคำเตือนกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เขียนแบบนี้ไม่ได้เขียนเป็นทางการเลย เดี๋ยวค่อยไปทำอันใหม่เป็นทางการนะคะ ที่อ่านคำเตือนนี้ โซโทยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาไม่เป็นการเสียเวลาเนาะท่านผู้ชม จบแป๊บนะคะท่านผู้ชม อันนี้หลักแสน หลักหมื่นเนาะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ มาหนึ่งบวกห้าก็เป็นหกนะหกบวกสองก็เป็นแปดนะคะ แปดบวกอันนี้บวกกันสามครั้งนะคะแปดบวกสี่ก็เป็นสิบสองนะคะสิบสองบวกหนึ่งก็เป็นสิบสามนะคะท่านผู้ชม สามสี่ห้านะคะ ผลที่ออก ผลที่ออกก็คืออันนี้นะคะ มาดูงวดที่สองกันค่ะ อ่าแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะคะเก้า บวกห้าบวกห้าก็ยังเป็นเก้านะคะเก้าบวกยี่สิบเอ็ดนะคะเก้าบวกหนึ่งก็แล้วกันก็เป็นศูนย์นะศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะคะ หนึ่งสอง สามนะคะ ตัวที่ออกก็คือตัวนี้นะคะ มาสิบแล้วมาหน่วยนะคะท่านผู้ชม มาดูงวดที่สองกันค่ะสองบวกเก้าก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกแปด ก็เป็น ยี่สิบเก้านะคะท่านผู้ชม ยี่สิบเก้า อันนี้เป็นหกนะ หกบวกหนึ่งคงที่เนาะ นี่นะยี่สิบเก้าแล้วเนาะ ยี่สิบเก้าเอาเก้ามาบวกหกก็เป็นเอ่อ ลงท้ายเลข ลงท้ายด้วยเลขเก้าก็แล้วกันมาบวกหกก็เป็นสิบห้านะสิบห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกนะคะท่านผู้ชม หกเจ็ดแปดนะคะ หกเจ็ดแปดตัวที่ออกก็คือเลขแปดนะท่านผู้ชมเอ้ย อ่ะเห็นไหม โค้งไปโค้งมา สิบแล้วก็หน่วยหน่วยแล้วก็สิบนะ เอามาดูงวดที่สองกันค่ะ ห้าบวกเก้าก็เป็นสิบสี่นะคะ สี่บวกแปดก็เป็น เอ่อสิบสองนะคะลงท้ายด้วยเลขสองนะคะ สองบวกหนึ่ง นะคะ ก็เป็นสามค่ะท่านผู้ชม สามสี่ห้าค่ะ มันจะมาแบบนี้ หน้าหลังหน้าหลังเนาะ อ่ามาดูงวดที่ อันนี้กันค่ะงวดที่ห้ากัน สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ อันนี้บวกกันสองครั้งก็เป็นสิบสองนะคะห้าบวกสองก็เป็นเจ็ดนะ นี่บวกสามครั้ง เป็นเจ็ดนะเจ็ดบวกสิบห้าเจ็ดบวกห้าก็แล้วกันก็เป็น สิบสองสิบสองก็เป็นสิบสามบวกคงที่หนึ่งคงที่ก็เป็นสิบสามนะคะ อ่าสาม สี่ห้านะคะ ท่านผู้ชมลองบวกดูนะคะหาว่าท่านพี่ช้างผิดหรือเปล่านะคะ มาดูงวดที่ อันนี้ค่ะงวดที่เพิ่งจะมากันนะคะ งวดอันนี้นะคะ ศูนย์บวกสองก็เป็นสองนะคะ บวกห้าบวกห้าก็ยังเป็นสองนะคะ สองบวกหกนะคะก็เป็นแปดนะคะท่านผู้ชมเอ๊ะไม่ใช่สองบวกเก้าโอ้ย ขอโทษค่ะท่านผู้ชมสองบวกเก้านะคะ นี่นะ ศูนย์บวกสองก็เป็นสองนะคะสองบวกห้าก็เป็นห้าเออเป็นสองอยู่นะคะสองบวกเก้าก็เป็นสิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดบวก อะไรนะ สิบเอ็ดบวก หนึ่งนะคะ ขอโทษค่ะท่านผู้ชมผิดที่ผิดที่ ผิดที่ค่ะผิดที่ ต้องเป็นหลักร้อยนะคะไม่ใช่หลักพัน ใช่ สองบวก อันนี้นะ สิบหกนะคะสองบวกหกก็เป็นแปดนะคะแปดบวกเก้าก็เป็นสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสิบแปดค่ะท่านผู้ชม สิบแปด เก้าศูนย์ อ่ะตัวที่ออกก็ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม มาดูงวดต่อไปค่ะ ศูนย์บวกแปดก็เป็นแปดนะคะแปดบวก เก้าสองครั้งก็เป็นแปดเหมือนกันนะคะ แปดสองแปดสิบหกนะคะ นี่ก็เป็นยี่สิบเจ็ดนะคะท่านผู้ชม แปดสองแปดสิบหกนะหกบวกเจ็ด ก็เป็นยี่สิบสามนะคะสิบหกบวกเจ็ดก็เป็นยี่สิบสามนะคะสามก็เป็นยี่สิบสี่นะคะบวกหนึ่งคงที่ก็เป็นสี่ค่ะ สี่ห้าหกนะคะท่านผู้ชม เรามาลุ้นกัน งวดที่จะมามันจะออกตัวไหนบ้างนะคะ เราเรามาเปรียบเทียบตัวนี้กันบ้างนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นที่เคยเข้ามาตลอดนะคะนี่จะมีสามสี่ห้านะคะ อันนี้สูตรนี้จะมาตลอดนะคะผิดแค่งวดเดียวนะอันนี้สามสิบสามสี่ห้าแต่อันนี้ก็เป็นสี่ห้าหกนะคะท่านผู้ชม อ่าที่เหมือนกันก็คือมีสี่มีห้านะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยมาดู เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวสูตรอื่นกันนะคะ เราค่อยมาดูสูตรอื่นกันโอเค สูตรนี้ก็ ไปเด่นล่างนี่ก็ขอฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนขอให้ท่าน จับเอาตัวที่ถูกนะคะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะ